หอบแดดเป็นหมาเลย เนี่ยก็เรียกว่าหอบเป็นหมาเลย แบบนี้เหรอ แบบนี้เหรอหอบเป็นหมาเลย อืม ไปทำอะไรมา ไก่ก็กินหมดแล้วนะ อืม ไก่ก็กินหมดแล้ว หมาหอบแดด ดูเหลือกตามองบนด้วย มองบนด้วยเหรอมึงอ่ะ มองบนเป็นด้วย บอกว่าหอบแดดเป็นหมาเลยมองบนด้วย จะกินไหม กินเป็นไหม ชาเย็น ชาเย็นก็กิน อืม หมาเนี่ย ดูแล้วมองหน้า จะเอาอีกเหรอ จะเอาอีกเหรอ เนี่ย โน่นน่ะ อ่า อ่า เดี๋ยวอ้วก เดี๋ยวอ้วกกูว่าแล้ว <laughs> เห็นอะไรก็กินด้วย กินแล้วก็อ้วก อืม กินน้ำลำไยด้วย สุดยอดเลย <laughs> หมาอะไรเนี่ย ออเซาะจังเลย น้ำลำไยนี่กินไปดิ กินให้หมดเลย น้ำลำไย หมากินน้ำลำไย อันนี้ชาเย็น เอาไว้คนกิน ชาไม่ได้นะหมาแย่งกิน มันแย่งกินน้ำลำไยผม เอาอีกไหม เอาเหรอเนี่ย ชาเย็นมันยังจะกินอีก มันจะมาลุมหาอะไร โอ้ยไม่ต้องเลียหน้าเลียตา นู่นน่ะ เห็นไหมน่ะ มันร้อน มันร้อนรู้ไหม อากาศมันร้อนเนี่ย เห็นไหม มันจะมามุดทำไมนักหนาเนี่ยมันร้อน ไป ดูหมาเนี่ยนะ มันมันร้อนแล้วหมามันบ้า หมาบ้าหรือคนบ้าไม่รู้เนี่ย <laughs> ฮะ มึงบ้าเปล่าเนี่ยมามุดกูเนี่ยร้อนจะตาย <laughs> แห้งว่าวแห้งหม่นเข่าเว้ย ดูดิเอาคางเกยขาเข้ามาแล้วเนี่ย หมดละไก่ก็หมดละ ไม่ต้องมาอ้อน อืม ใส่หน่อไม้ดองครับ
นั่นน่ะ
แกงปลาหมอคางดำใส่หน่อไม้ดอง
ปลาปลาหน่อยไปเรายกหน้าขึ้นเบิดเราได้เจ้ายับ
เอาไปเลยสามผ่านรสชาติ แจ่มจริงครับ แกงปลาหมอคางดำใส่หน่อไม้ดอง
โดนๆกิน โดนๆกินเถื่อ
เมนูเด็ดครับ แกงปลาหมอคางดำใส่หน่อไม้ดอง อืม เนื้อขาวๆครับ หอม จวด